ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าเก้า เก้าเก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ได้ได้จากซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอย ในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า